คือตอนนี้ข่าวที่กระแสมันมาแรงเนี่ยเกี่ยวกับปลาหมอคางดำที่บอกว่าเป็นปลาเอเลี่ยนนู่นนี่นี่นั่นที่เข้าไปในบ่อกุ้งจะจับกุ้งลงทุนไปสี่ห้าแสนบาทจับมาไม่เจอกุ้งเจอแต่ปลาหมอคางดำแล้วก็หลายคนบอกว่าเนื้อน้อยกินไม่อร่อยซึ่งผมก็เชื่อว่าจะกินไม่อร่อยแต่วันนี้ผมจะมาลองนะครับกินปลาหมอคางดำนะครับโดยเดี๋ยวพี่แมนแล้วมีแบบเป็นตัวป่ะพี่เป็น
ผมจะกิน
ตัวมีมีมี
ขอดูหน่อยได้ไหมพี่แมนโอ้ตัวเป็นเรื่องเลยเฮีย ปลาหมอคางดำนะครับนี่อันนี้นะครับเฮียเหม็นคาววะ
<laughs> ใช่
อ่าวันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เชฟแมนนะครับพี่แมนนะครับวันนี้นะครับออกจากร้านส้มตำนะครับมาทำเมนูปลาหมอคางดำให้ผมและก็ทีมงานบริษัทนิกกี้แฮปปี้บอยเนี่ยได้ลองกินกันเอามาวันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยว่าปลาหมอคางดำเอาทำเมนูอะไรอร่อยสุดนะครับเพราะตอนนี้มันระบาดเยอะมากกูอยากถ่ายเองพอมันจะมากินจริงแม่งยังไงไม่รู้อ่าลองดูนะ
แล้ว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 
เอามาวันนี้นะครับผมนะครับจะเลี้ยงข้าวน้องๆในบริษัทด้วยปลาหมอคางดำ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียอะไร
กินได้เหรอพี่
มันกินได้
ไอ้ที่เป็นข่าวดังๆอะนะ
เออใช่ไหมครับเดี๋ยวกูกินให้ดูก่อนเลยคนแรกเอาจริงมานี่ก่อนเลยคือตอนนี้ข่าวที่กระแสมันมาแรงเนี่ยเกี่ยวกับปลาหมอคางดำที่บอกว่าเป็นปลาเอเลี่ยนนู่นนี่นี่นั่นที่เข้าไปในบ่อกุ้งจะจับกุ้งลงทุนไปสี่ห้าแสนบาทจับมาไม่เจอกุ้งเจอแต่ปลาหมอคางดำแล้วก็หลายคนบอกว่าเนื้อน้อยกินไม่อร่อยซึ่งผมก็เชื่อว่าจะกินไม่อร่อยแต่วันนี้ผมจะมาลองนะครับกินปลาหมอคางดำนะครับโดยเดี๋ยวพี่แมนแล้วมีแบบเป็นตัวป่ะพี่เป็น
จะกิน
ตัวมีมีมี
ขอดูหน่อยได้ไหมพี่แมน ดีครับน้องดีครับดีครับทำงานนะปกูมานะ วันนี้นะครับผมจะเลี้ยงข้าวนะครับน้องๆทั้งบริษัทนะครับด้วยปลาหมอคางคกอ้าโหตัวเป็นเรื่องเลยเฮีย ปลาหมอคางดำนะครับนี่อันนี้นะครับนี่ตอนนี้ที่มีกระแสข่าวอยู่ว่าไอ้นี่มันคือปลาเอเลี่ยนมันทำให้ระบบนิเวศเสีย เฮียเหม็นคาวอะ
<laughs> ใช่
คาวสัตว์เลยฮะ
ว่า
พี่ครับพี่ครับเบาๆหน่อยครับข้างในจะทำงาน
โอ้เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ฟาร์มนี่
พี่ฟ้ามาพัน
ใช่พี่ฟาร์มที่อยู่ในเล้าแล้วบีบเด็กว่ะเอาเด็กนั่งตากมือซ้ายบีบคนมือขวาบีบคนพี่ฟาร์มป่ะพี่ คนนี้ป่ะที่ร้านก็มาบอกว่าพี่พี่พี่ขอตังค์เพิ่มหน่อยได้ไหมน้องพี่บีบน้องหนูเลย ตามเดี๋ยวมึงลองแดกนะไอ้ปาล์มตอบถูกรับไปสามพันปลาหมอคางดำมาจากประเทศอะไรหนึ่งสองสามไปเมื่อกี้มึงก็ตอบไปประเทศไทยไปไปเอามา search หรือเปล่าไม่ search นะปลาหมอคางดำมาจากประเทศอะไรตอบถูกเอาไปสามพัน
พม่า
ผิดไม่เล่นอะไรข้างในจะไม่ search อ่ะเฉลยนะครับปลาหมอคางดำนะครับจริงๆมาจากทวีปแอฟริกามาจากกาน่าอันนี้ก็คือถ้าเกิดผิดขอโทษนะแต่อ่านข่าวมาเขาบอกว่ามาจากกาน่าซึ่งคนเพาะคนแรกคือใครโจ ต้นกำเนิดที่เขาบอกเลยมาจากกาน่าแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนำมาลองแบบว่ามาเพาะเอาเข้ามา สองพัน ตัวหรือ สามพัน ตัวไม่รู้โดยที่ตอนนั้นมีกฎหมายบอกว่าเอาเข้ามาแล้วเนี่ยห้ามให้แพร่ระบาดเด็ดขาดเขาแบบทำลายไปเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าแต่ทุกวันนี้มันระบาดแล้วก็มีหลายคนนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเกิดปัญหาเยอะมากเพราะว่าไอ้เจ้าปลาหมอคางดำตัวนี้เนี่ยไปกัดไปกินคือมันอยู่ในระบบนิเวศมันสามารถอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มน้ำค่ำน้ำอะไรอยู่ได้หมด
เอาสองน้ำพอดีกว่า
เอาสองน้ำพอดีกว่าโอ้ย พี่ฮินอุ้ยใส่ฮูดมาอากาศร้อนๆใส่ฮูด
มา เมื่อกี้ออกไปไทยอินเสิร์ตมา
อุ้ยอากาศร้อนๆพี่ฮินใส่ฮูดพี่ไม่ใช่วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองกินดูปลาหมอคางดำเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลพี่ธรรมนัสเนี่ยเขารับซื้อกิโลละสิบห้าบาทใช่ไหมแต่จตุรงค์โพธารามเนี่ยรับซื้อกิโลละยี่สิบบาทอ่าวันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เชฟแมนนะครับพี่แมนนะครับวันนี้นะครับออกจากร้านส้มตำนะครับมาทำเมนูปลาหมอคางดำให้ผมและก็ทีมงานบริษัทนิกกี้แฮปปี้บอยเนี่ยได้ลองกินกันเอามาวันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยว่าปลาหมอคางดำเอาทำเมนูอะไรอร่อยสุดนะครับเพราะตอนนี้มันระบาดเยอะมากแดกไม่ให้หมดเอาวันนี้ลองดูพี่แมนมาเอาสักกี่เมเมนูดีพี่แมน
อืม โอ้
เผานะครับที่ว่า
เผาหนึ่งนะ
ผัดเผ็ดครับอันนี้พี่ทอดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ผัดเผ็ด อ่ะโอเคมาลองดูอันนี้คือ
อันนี้ ผัดเผ็ด
ที่ครัวลุงลงเนี่ยเขาเอาปลาหมอคางดำ
ไปทำซูชิ
มาทำชูชีปลาเนื้ออ่อนเขาขายสี่ร้อยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นปลาหมอคางดำเขาขายจานละร้อยแต่กูว่าต่อไปเราต้องถ้าเกิดมันเยอะมากอ่ะมันก็ต้องปรับแหละว่าทำยังไงให้อร่อยลองให้เชฟแมนทำให้ดูถ้าไม่อร่อยผมก็จะบอกจริงนะว่าปลาเหี้ยนี่คือ
ไม่
ไม่อร่อยเอาไปทำอาหารสัตว์แดกอะไรก็ได้เดี๋ยวมันต้องหาวิธีเอาไปทำอาหารหมาราคาถูกหรือว่าให้มันได้ประโยชน์สูงสุดแต่เพราะตอนนี้มันแม่งเยอะมากเป็นไงเราวันนี้มาวิชาการกู
ให้มันได้ประโยชน์ที่สุด
กี่ตัวโล
ห้าตัวไม่น่าจะถึงครับถ้าหกตัวน่าจะโล
เนี่ยประมาณเนี่ยพี่
หกตัวโลก็ต้นทุนนี่ถ้ารวมน้ำมันด้วยค่ะจานนึงก็สักประมาณเท่าไหร่ยี่สิบบาทได้ไหมไม่ประมาณว่า อืม
ลองชิม
แต่แค่เนื้อก่อนนะ
ลองชิมก่อน
โอ้ยเฮียดูไม่น่าแดกเลยอะ
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อย
ถ้าบอกเป็นปลาอื่นก็อยากกินหรอกพอเป็นปลาหมอคางดำไหมกูอยากถ่ายเองพอมันจะมากินจริงแม่งยังไงไม่รู้อ่ะลองดูนะ พอกูจะกินไอ้ขั้นทำได้แค่วันนี้ไอ้ขั้นทำเนี้ย
<laughs>
มันกินได้พี่เคิลมันกินได้มันกินได้พี่มันกินได้
กูกินก่อนเองเพราะว่ากูเป็นคนคิด
อ่ะ อ่ะพี่กินก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวมึงจะหาว่ากูไม่รักพวกมึง
อ่ะ
แล้ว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  ทำแรก
ลืมลูกลืมเมียแน่ลืมพี่ลืมน้องแน่ลืมไปเลยว่าเป็นปลาหมอคางดำแน่ เนื้อคือกรอบเพราะพี่แมนทอดกรอบไม่มีรสชาติจืดเนื้อไม่ได้เหม็นไม่ได้หวานเหมือนปลาทับทิม feel เหมือนอกไก่แต่มันเป็นปลาพอคิดว่าเป็นปลาหมอคางดำมันก็จะมีความคาวขึ้นนิดนึงตามจินตนาการของเราบริษลอง ใช่ป่ะ
มันเหนียวเหนียวแข็งแข็งอ่ะ
อืมถ้าไม่บอกเนี่ยปิดตาเนี่ยกินเนี่ยไม่มีทางรู้เลยปลาหมอคางดำเหมือนไก่ทอดแห้งๆถูกไหม
ใช่เหมือนไก่ทอดแห้งๆเลย
น้องรัก ไมเคิล พอกูถือปลาหมอคางดำแม่งทำเงี้ย
ลองลองพี่ลอง
ลองดู แต่เขาบอกก้างเยอะ
จะได้เค็มๆสักหน่อยดีเลยผมว่า
มันเหมือนไก่ทอดเลยพี่
มันไก่ทอด
นี่ก็อร่อยนะปลาทอด
เอาง่ายพอพี่แมนเอามาทอดแล้วอะมันก็ปลาทอดทั่วไปมันกรอบแต่คือนี่คือทอดทอดทอดให้กรอบแต่ผมว่าไม่มีรสชาติปลานิลปลาทับทิมอร่อยกว่าแต่อันนี้มันได้ถูกตอนนี้นะมันได้ถูกแต่เป็นปลาที่แบบไม่มีใครสนใจมันนี่เราจะเอาปลาหมอคางดำนะครับปลาเอเลี่ยนนะครับมาผัดกับพริกแกงที่พี่แมนทำโอ้ยแกงมันหอมอ่ะ โอ้ดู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 นี่ประมาณสี่ตัวนะครับ อือพี่แมนผัดได้หอมเลยพริกแกงนี่คือหอมเลยมาทางตรงไม่ต้องอ้อม อร่อยเลยเฮ้ยอย่ามาทัวร์ลงผมนะแต่ผมไม่โกหกเพราะทำดีๆอร่อยเลยใครอยากลอง
เอาพี่ขึ้นก่อนเหรอ
ไอ้ไหม
ได้พี่
เออได้ได้
เดี๋ยวให้
ไอพี่ไอ
น้องไอ้ลองชิมดูนี่
กลิ่นหอม
หอมไหมอ่าลอง
ก็จะเนื้อใส่คุณไนท์
อ่าเป็นไง
มันแต่รู้สึกว่ามันไม่มันไม่เหมือนปลาอย่างอื่น
อ๋อตรงไอ้รู้ว่าเป็นปลาหมอคางดำเหรอรู้ไหม
ใช่ไอ้รู้แต่อร่อยนะคะนี่
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ได้แย่อย่างที่คิดใช่ปะ
ใช่ไม่แย่อร่อยดีค่ะใช่
อ่าอ่านี่นะไอ้เคิลดีกว่าเพราะไอ้เคิลคนกินยาก เคิลมาไอ้นี่อร่อยลองดู
อร่อย
เอาดีเอาตรงๆไม่ใช่เพราะรีวิวตรงๆอันนี้รีวิวตรงๆกูก็ไม่ได้ได้ตังค์จากปลาหมอคางดำรัฐบาลก็ไม่ได้ไปให้ตังค์กูเนี่ย
อร่อยนะ ซูชิอร่อยอร่อยเลยปลา
แล้วถ้าเนื้อปลา
ปกตินะ
ไม่แย่
ไม่แย่ปลาทั่วไปได้
ทำขายได้ไหม คนกินไหม
กิน
คนรู้ไหมว่าเป็นปลาหมอคางดำ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเก็บไปก่อนเดี๋ยวให้ทีมงานได้กินกันนะครับเมนูแรกผมว่าผ่านนะมาเมนูต่อไปพี่แมนเผาต้องเผาเกลือไหม
เอาเกลือตัวเล็กครับ
แล้วเกล็ดมันวิธีเอาออกเอาออกไงพี่แมน
ก็เหมือนทานปลานิลปลากระพงทั่วไปครับ
ได้ไหมเกล็ดได้ไหมเดี๋ยวนี้เอานะเอาเกล็ดออกหน่อยวิธีการเอาเกล็ดออกมันต้องถูกลับด้านมาพี่แมน
แรงอย่างเดียว ใช่ครับต้องเอาออกทั้งสองด้านเลย
มามาเนี่ยดูดูดูเดี๋ยวเอาเกล็ดออกพี่แมนแต่เนื้อเนื้อมันน้อยกว่าปลานิลไหมไม่เว้ยกูเห็นปลาบางตัวเนื้อน้อยกว่านี้อีกนะ
ครับ ก็เป็นบางประเภทครับ
อันนี้ถือว่าเนื้อน้อยไหมพี่แมนปานกลาง
ปานปานกลางครับ
ไม่แย่ใช่ป่ะ
ครับไม่แย่ครับก็เหมือนปลามันตัวเล็กนะครับตัวใหญ่มันก็อาจจะเนื้อเยอะกว่านี้
อ่านี่นะครับหลังจากที่พี่แมนทำให้ดูต่างจากตอนยังไม่ได้ทำนะ
อันนี้เอาเกล็ดออกแล้ว
ดูดิถอดเกล็ดแล้วก็นี่ประมาณนี้ติ๊ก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 หนังไข่ปลากระพงแต่ว่าก็ผสมกับปลานิลอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเอาไปเผาดูแบบมีเกล็ดกับไม่มีเกล็ดแต่ว่าเป็นวิถีอีสานนะครับเพราะว่าแต่กูชอบกินนะแบบวิถีอีสานชอบมากเป็นอะไรไม่รู้เป็นคนใต้ที่ชอบกินอาหารอีสานมากผมอะแล้วเป็นไงบ้างร้านคนเยอะไหมช่วงนี้พี่แมน เอฟ ซี คิดถึง
ก็เยอะอยู่ครับ
เยอะใช่ไหมคนเยอะได้กี่โมงถึงกี่โมงอะ
พอได้เรื่อยๆตอนเย็น
อืม
กลางวันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เห็นว่ามีวันหนึ่งน้องก้อยก็ไปหาใช่ไหม
ไปครับ
อ๋อเหรอ
โทรหาน้องเนี่ยเวลาไม่เห็นหน้าก็คิดถึงก็โทร
อ๋อเหรอพี่แมนก็โทรฮะมันนี่เช้าเช้าอ่ะกูแม่งง่วงนอนที่ไหนพี่แมนโทรมาแต่ แต่รับสายนะถ้าเป็นคนอื่นโทรหาไม่รับกูอะต่อให้ง่วงต่อให้เมาแค่ไหนถ้าเป็นคนอื่นโทรหาไม่รับนะขี้เกียจคุยนะแต่ถ้าเกิดเป็นพี่แมนส้มตำขึ้นมาพี่แมนส้มตำอะรับสายตลอดไปสนามราชมังคลาคนเยอะแยะไม่รู้ว่าแต่เจอพี่แมนก็ต้องวิ่งเข้าไปกอดกันนะใช่ไหมแมนนะ
ครับ
แล้วผมย้ายมาอยู่บ้านพี่คิดถึงผมไหม
คิดถึงไงครับก็เวลาไม่ไปเล่นด้วยก็คิดถึง
เหรอ
ก็จะโทรหา
แล้วพี่มีหญิงไหมตอนนี้มีเมียไหม
คนเขาอยู่เยอรมัน
เอาเหรอ
คนโคราช
เขาอยู่ไกลเรามีกิ๊กมีอะไรบ้างปะ
ไม่ครับ
ยังเหมือนเดิมไหมเจอนางพยาบาลแล้วแถม เหมือนเดิมไหม
ก็
เจอนางพยาบาลแล้วให้เยอะเหมือนเดิมป่ะ
ก็ให้เยอะให้เยอะ ก็น้องเป็นเป็นลูกค้าประจำเลย
ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะติดเขาเพราะว่าเขาใจดีถ้าเจอลูกค้าประจำแล้วเป็นผู้หญิงด้วยเขาจะแถมแถมเยอะใช่ไหมพี่จะเป็นผู้ชายให้น้อยนะ
เหมือนกันครับลูกค้าประจำก็
ก็ให้เยอะเหมือนกันนะครับใครจะไปกินพี่แมนนะครับไปกินได้นะร้านพี่แมนจะอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ติดกับร้านล้างรถถ้ามองง่ายๆก็ตรงข้ามร้านพี่แมนเนี่ยเป็นทางเข้าทองหล่อจากถนนเพชรบุรี
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่อ่าหน้าร้านพี่แมนเนี่ยจะมีรูปผมติดอยู่มีรูปพี่แมนอยู่ตรงกลางแล้วก็มีรูปผมรูปน้องก้อยก็เลยมีหลายคนแบบว่าถามว่าทำไมผมถึงแบบว่ารักพี่แมนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมารู้สึกว่าอยู่กับเขาอะแล้วเขาจริงใจแล้วเขาก็รักเราแล้ว
ใช่ครับ
moment ที่แบบว่านั่งกันที่เสื่อกินเหล้ากันอะแล้วร้องไห้กันอะไอ้เหี้ยไม่ค่อยได้เจอจากใครนะน้อยนะ สมมติแบบไปนั่งกับมหาเศรษฐีอะเขาก็คงไม่ร้องไห้หรอกที่เรามางานวันเกิดเขาอะใช่ไหมล่ะแต่นี่เรานั่งกันนะกินเหล้าร้องไห้กับพี่แมนแต่กูไม่ร้องหรอกกูแข็งแกร่งแต่พี่แมนน่ะร้องจำได้ร้องเพราะอะไรเมา พี่แมนน่ะร้องพอร้องเสร็จแล้วปุ๊บมีคุณลุงที่ไม่รู้จักอะอยู่บ้านข้างในนะก็ไม่รู้ว่าลุงตึงเลยอยากกินเหล้าฟรีไม่รู้ละออกมาด้วยมานั่งกันสามคนแล้วก็มาเป่าเมาส์ออร์แกนเป็นความรู้สึกที่แบบว่ายังจำถึงทุกวันนี้ว่าแบบว่าไอ้เหี้ยมันจะมีอีกปะวะก็เลยทุกเทศกาลที่เกี่ยวกับชีวิตผมหรือครอบครัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานเมาส์หรืออะไรเงี้ยก็จะมีพี่แมนอยู่เสมอแม้กระทั่งตอนเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่พี่แมนก็มาทำอาหารใช่ไหมงานแต่งงานเมาส์ไอ้เมาส์ไม่จ่ายค่าอาหารยังพี่
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วนะ <laughs> จ่ายช้าไหม
ไม่ครับ
โอเคเดี๋ยวรองานแต่งผมนะ
ได้เลย
นะเออรอก่อน พี่แมนขอบคุณมากครับแล้วถ้า เอฟ ซี อยากเจอพี่แมนนะครับไปนะครับครัวสองพี่น้องลาบยโสนะครับอยู่ตรงข้ามทองหล่อไปทางถนนเพชรบุรีง่ายๆร้านพี่แมนจะอยู่ตรงข้ามทูทองหล่อนะครับติดกับร้านล้างรถเปิดกี่โมงถึงกี่โมงรู้พี่
ห้าโมงเช้าถึงห้าทุ่ม
อ่ะนี่เบอร์ขึ้นให้ นะครับขึ้นให้นะครับ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงจะได้เยอะเป็นพิเศษแต่พี่แมนบอกว่าเจ้าชู้ไม่เป็น
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ้าชู้ไม่เป็นถ้าผมเรียกให้เอาไหม
ไม่
ไม่คืออะไรไม่ลงจากเตียงนะ
ไม่ปฏิเสธ
พี่แมนดีครับดีครับอยากเจอเอเลี่ยนปะ จานบินนี่
ไม่ทัน
สวัสดีครับขอโทษนะครับที่มาสาย
ไหมครับ
เจอจานนี่
เหมือนมึงเหวออะ
กินข้าวครับน้องๆมาเลยไม่ต้องแกล้งทำงานหรอกมากูเห็นเนี่ยอยู่หน้านี้มาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยชั่วโมงกว่าแล้วไม่ต้องแกล้งทำงานมาเล่นมา น้องๆมาแล้วกินข้าวเลย วางวางไม่เป็นไรหรอก มามามากินข้าวมา
โอ้โหเจอเร็วนะ
ไม่เป็นไรน่ารักเลยน่ารัก
เตยหิวใช่ไปรอเลยใช่
ขยันทำงาน โหดูดูดู อะไรนะจุ่มอะไรนะนี่ เดี๋ยวร้อนนะป้านะ เอามานะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะครับรีวิวแบบจริงๆเลยนะครับปลาหมอคางดำหรือว่าปลาเอเลี่ยนนะครับเอามาทำอาหารวันนี้มีนะครับผัดพริกแกงนะครับทอดก่อนนะครับเอาแต่เนื้อนะครับกรอบๆผัดพริกแกงแล้วก็นี่ย่างเกลือนะครับย่างเกลือย่างสองแบบนะครับแบบมีเกล็ดแล้วก็ไม่มีเกล็ดเคยดูข่าวใช่ป่ะปลาหมอคางดำคิดว่ากินได้ไหม
กินไม่ได้
คิดว่ากินไม่ได้อ่าดูจากข่าวคิดว่ากินไม่ได้น้องอ่ะ คิดว่ากินได้เนี่ย คิดกินได้เกตมาเร็วน้องมาตั้งแต่มีแฟนเงียบๆไปเนาะ มีแฟนไหมเนี่ย มีแฟนไหมมีโอ้ย เกตน้องกูมีแฟนแล้ว โอ้ยถึงว่าลงรูปไอจียับเลยอยู่นี้ มามามาน้องมาเอามาชิมก่อนเอาโอเคเดี๋ยวจะให้ทุกคนชิมนี่ก่อนก่อนนะครับปลาหมอคางดำนะครับทอดผัดพริกแกงอ่ะมาทุกคนมากินคนละคำก่อน ป้าสงวนมา
อ่ะพี่สงวนเราก่อนเลยพี่สงวน
พี่สงวนก่อนเลยคนแรก โอ้โหป้าสงวนแดกก่อนทุกอย่างเลยเหรอ อ่ะลองดูป้าสงวนมาคนแรกอ่ะอ่ะช้อนกลางปุ๊บโอเคเอามาเตย ไปช้อนเกตมีช้อนไหมน้องช้อนน้องอ่ะช้อนเอาช้อนนั้น
นี่นี่นี่
นี่นี่หน่อย ดูแลเกตหน่อยเว้ยเอามา เขาไม่หยิบเองไงเพราะปกติแฟนเขาหยิบให้ไง
ใช่ครับ เราก็ต้องหยิบให้
เอามานะครับถามทีละคนนะครับตอนนี้ทุกคนได้กินไปแล้วนะครับปลาหมอคางดำหรือว่าปลาเอเลี่ยนทอดผัดพริกแกงเต็มสิบให้กี่คะแนน
ให้สิบค่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงพี่นิกกี้เหมือนปลานิลอ่ะ
อ่าเหมือนปลานิลอ่าโอเคไหม
โอเคกินได้
กินกินได้ไม่ได้ดูแบบว่าแย่อย่างที่คิด
อร่อยด้วย
อ่าโอเคนะครับกินได้อร่อยด้วยกี่คะแนนเต็มสิบ เอ้ยเอาบ้าดีๆจริงไหมเนี่ย
จริงพี่นิกกี้อร่อย
เหรอ
ใช่
เหมือนปลาเหมือนปลานิลไหม
ใช่เหมือนปลานิลแบบแล้วก็กรอบๆด้วย
อ่าโอเคปลาสงวนครับแอบกินคนแรกเลยมาเต็มสิบเท่าไหร่
ให้เก้า
ให้เก้ารสชาติเป็นไง
อร่อยแต่ว่าสู้ปลานิลไม่ได้เนื้อมันจะแข็งกว่านิดนึง
อ่าโอเคนี่เห็นไหมแต่ละคนก็ลิ้นจะต่างกันปริศ
ให้แปดครับ
แปดเพราะว่า
ไม่หวาน
อ่ามันจะจืด
มันจะจืดใช่
แดกแดกได้
กินได้ครับ
มาน้องเก๊จ๋ากี่คะแนนจ๊ะ
ให้แปดค่ะ
ให้แปดเหมือนปลานิลไหมเหมือนอะไรไหม
คล้ายปลานิลแต่ว่ามันไม่ค่อยมีรสชาติ
อ่าโอเคโอ้โหพี่ฟาร์ม
ครับ
พี่เท่าไหร่พี่
ให้แปดครับ
อ่า
มันเนื้อมันแข็ง
อ่าเนื้อแข็งมันจืดๆอ่านะครับอ่ะกี่คะแนนครับกี่คะแนนครับจริงไหมเนี่ยเฮ้ยสิบเลยเหรอ
ปลาปลาทั่วไป
เฮ้ยแต่ว่าทำไมเขารีวิวใน TikTok เขามีแต่คนด่าวะเนอะใน TikTok ไม่มีแต่คนด่าเดี๋ยวมาด่าพวกกูปะเนี่ย <laughs> แบบเผาเกลือมั่งมาเผาเกลือพวกเราฉีกเลยมากินด้วยมาฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลย
จิ้มเนี่ยจิ้ม
มาจิ้มเลยมาฉีกเลยกินน้องกินเลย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 ได้แล้วเลยอุ้ยน้ำลายไหลเหี้ยโทษ แต่ไม่ลงจานแต่ไม่ลงจานแต่ไม่ลงจานอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกไม่ลงจานดูนะขาวๆนะ เอานี่ออกนะ เอานี่ออกนะ หืม แค่เนื้อนะอ่าไป
แต่เนื้อก็หวานนะ
ก็จืดๆแต่ก็ไม่คาวอ่ะก็แดกได้แต่ก็ไม่อร่อยเออกูว่าเผาสู้ทอดไม่ได้แต่ทอดต้องเอาไปผัดด้วยตอนทอดตอนกินเปล่าก็อันนี้มันจืดต้องไปจิ้มแบบเนี่ยจิ้มแบบส้มตำจิ้มกับอะไรก็ก็น่าจะอร่อยแต่ก็ไม่ได้แย่หรอกเคยมีปลาที่แย่กว่านี้อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะกินกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายอีกทีนึงนะครับ สรุปนะครับวันนี้นะครับก็ลองเอาปลาหมอคางดำนะครับมากินดูครับจริงคือจริงๆแล้วนะถ้าผมมองนะมันก็เหมือนปลาหมอที่เขากินกินกันทั่วไปอ่ะแต่เพียงแต่ว่าคางมันสีดำอ่ะแต่เขาบอกว่าจริงๆมันสามารถโตได้สูงสุดแปดนิ้วนะครับถ้าผมมองนะไปเรียกมันว่าปลาเอเลี่ยนอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันกินได้นะเอามาประกอบทำแบบเมนูดีๆครับมาทำเหมือนวันนี้ผมเอามาทอดผัดพริกแกงหรือเอามาย่างเผาอะไรมันอาจจะไม่อร่อยเหมือนปลาทับทิมไม่อร่อยเหมือนปลากระพงไม่อร่อยเหมือนปลาจระเม็ดไม่อร่อยเหมือนปลาอินทรีแต่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับผมนะกินได้แล้วราคาถูกถ้าเกิดใครอยากกินปลาแล้วราคาถูกนะครับผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งอะ
หรือไม่ก็ช่วยหาจับเองก็ได้พี่
เออหรือมันมันเยอะตอนนี้ไปจับฟรีเขาก็ให้มั้งไม่รู้นะหรือไปซื้อก็ได้ถ้าผมมองมันก็ไม่ได้แย่มากอะถ้าเขารับกิโลสิบห้าบาทยี่สิบบาทก็ซื้อมาทอดกินเองอะได้หกตัวก็ไม่รู้นะผมว่าก็น่าจะเป็นแบบว่าปลาประหยัดอะย้ำอีกครั้งนะครับปลาหมอคางดำแดกได้ไม่ตายเย้ ป้าเป็นไรเป็นไร
ปวดท้องกินปลาหมอ
ป้า เอาไอ้เหี้ยรออะไรเร็วพาป้าไปโรงพยาบาลเร็ว เล่นใหญ่เล่นใหญ่
เล่นใหญ่
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่
โอเค